สวัสดีทักทายกันตอนเย็นนะครับตอนพลบค่ำ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำแล้วก็ สนใจในเรื่องอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็วันนี้นะครับตอนนี้ผมก็ พอดีกลางวันมันร้อนไม่ไหวนะครับเลยเข้ามาตอนเย็น นะครับ เพื่อที่มาลอกกาบอ้อยนะครับลอกกาบอ้อย บริเวณแถวนี้นะครับก็เป็น อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับสุพรรณบุรีหนึ่งตอนนี้ก็อายุได้ นะครับ 5-6 เดือนแล้วนะครับ ประมาณ 5-6 เดือน นะครับ ซึ่งบริเวณแถวนี้นะครับที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับก็คือ เป็น อ้อยสุพรรณหนึ่งที่ ปลูกแล้วก็โดนน้ำขังนะครับที่ทำให้ต้นแม่มันลังและก็เล็ก เพราะโดนน้ำขัง 3-4 เดือนนะครับตอนนี้ก็ ฟื้นนะครับก็ฟื้นแล้วนะครับก็เริ่มโตเริ่มแตกกอ นะครับผมก็เลย มาลอกกาบให้เขาหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลอกกาบนะครับ โน่นฝั่งโน้นนะครับก็คือเนี่ยครับยังไม่ได้ลอกกาบอะไรก็ เพิ่ง ลอกกาบได้ไปนิดเดียวนะครับไม่กี่กอก็ มาถ่าย คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอัปเดตกัน นะครับคืออ้อยสุพรรณบุรีหนึ่ง นะครับก็คือ เพื่อนๆที่ ปลูกแล้ว หรือว่ายังไม่ได้ปลูก หรือว่าคิดจะปลูกนะครับคิดจะปลูกอ้อย สายพันธุ์นี้นะครับคือสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะ มี สิ่งมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ จากประสบการณ์ที่ปลูกมานะครับ ก็ 7-8 เดือนแล้วนะครับก็คือ ฝั่งนี้ก็ 5-6 เดือนนะครับเพราะว่าเป็น รุ่นที่2แต่ว่ารุ่นแรกก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็คือ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ ได้ปลูกนะครับยังไม่ได้ปลูกแล้วก็คิดจะปลูกก็เลย จะมาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นิดหนึ่งก็คือ นะครับ อ้อย สายพันธุ์นี้นะครับก็ดูแล้วก็ มันก็จะ คือจะแปลกกว่า สายพันธุ์อื่น นิดหนึ่งนะครับก็คือ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู นะครับได้ดูกันนิดหนึ่ง ดู จากนี้นะครับนี่ดูไกลๆสังเกตดูนะครับ นี่คือช่วงโคนนะครับนี่คือที่โคนมัน นะครับแล้วก็จากนั้นก็ไป ปลายนะครับ นี่ สังเกตดูไหมครับว่า อ้อยสายพันธุ์นี้นะครับเขาจะไม่ขึ้นตรงนะครับ ก็คือเขาจะขึ้น เยื้องๆนะครับ ขึ้นเยื้องๆขึ้น อะไรก็เรียกขึ้นเฉียงเฉียงไปหน่อยเยื้องไปหน่อยนะครับ ที่โคนนะครับโคนกอนี่ก็จะอยู่แบบนี้ นะครับแต่พอเขาขึ้นมาเนี่ย ก็คือเขาจะเยื้องนะครับข้างล่างเนี่ย โคนก็ จะอยู่เล็กอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ต้นเล็กนะครับไม่ใช่โคนต้นเล็ก ก็คือ ที่หลุมอ้อยนะครับที่โคนอ้อยก็นั่นนะครับก็คือจะเล็ก แต่ว่า เขาเป็นอ้อยที่ว่า แตกกอเยอะนะครับก็คือแตกกอเยอะ พอแตกกอเยอะนะครับเขาจะไม่ขึ้นตรงนะครับก็คือ จะขึ้นเยื้องแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้าขึ้นเยื้องแบบนี้นะครับเราดูแล้วอนาคต นะครับถ้าเขาขึ้น ยาวมากกว่านี้นะครับ อะไรจะเกิดขึ้น ขึ้นยาวมากกว่านี้สมมติขึ้นไปสักประมาณ2เมตรหรือ3เมตรนะครับ ผมคิดว่า นะครับจะมีปัญหาแน่นอนก็คือ เรื่องอ้อยล้มนะครับ เพราะดูแล้วนะครับ นี่ขนาดต้น อายุ 5-6 เดือน นะครับก็ยังสูงไม่มากเขาก็จะออกเยื้องข้างแล้วนะครับ เยื้องข้างแล้ว นะครับเหมือนกันทุกกอนะครับทุกกอเลยนะครับก็คือ โคนจะเล็ก นะครับ แล้วก็ ที่ส่วนปลายเนี่ยก็เขาจะขึ้น เยื้องๆเฉียงๆพูดไม่ถูกขึ้นไงแต่ว่า คือจะเอ็นออกข้างนะครับคือจะไม่ขึ้นตรงเหมือนกับบางสายพันธุ์นะครับ บางสายพันธุ์นี่ก็ อย่าง RK หรือว่า 95-127 นะครับก็จะขึ้นตรงเลยนะครับจะขึ้นตรงแต่ว่า สุพรรณหนึ่งเนี่ย เขาจะขึ้นเฉียง นะครับนี่ปลายบานคือโคนเล็กนะครับแล้วก็ปลายบาน นะครับ ปลายจะบานออกข้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอเขาโตเขาสูงนะครับ น่าจะมีปัญหาคือเรื่องล้มนะครับเพราะขนาดนี้เขาก็เอ็นแล้วนะครับ เพราะว่า ตามที่ศึกษามานะครับก็คืออ้อยสายพันธุ์นี้นะครับคือน้ำก็จะเยอะ ลำเขาจะหนักนะครับ ลำเขาจะหนัก ทำให้มี พอน้ำเยอะ น้ำหนักมันก็เยอะนะครับ ก็เยอะก็ บางครั้งนะครับอ้อยเนี่ย พอน้ำหนักเยอะๆเขาก็จะรับน้ำหนักตัวเองไม่ได้ นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะล้มได้นะครับมีสิทธิ์จะล้มได้ถ้าเขาขึ้นบานอยู่แบบนี้นะครับ นี่ และทีนี้มันเป็นอ้อยที่ว่า นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ก็คือเป็นอ้อยที่ว่ามันแตกกอเยอะคือแตกหน่อขึ้นมาเยอะ นะครับ แตกหน่อขึ้นมาเยอะ และทีนี้หน่อที่เขาขึ้นมาที่ก็แตกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นจากง่าวของเขา จากง่าว ที่เราเริ่มปลูกไว้นะครับแล้วก็มันก็แตกกอขึ้นมาเยอะ คือแตกมาจากจุดจุดเดียวกันนะครับแล้วก็ขึ้นมาหลายๆลำ พอขึ้นมาหลายๆลำนะครับ ทำให้ที่โคนมันก็ที่โคนที่เง่าของเขาก็จะเป็นศูนย์รวมของหน่ออ้อยนะครับจากนั้นก็ แย่งขึ้น นะครับแย่งกันโต พอแย่งกันโต ก็คือธรรมดานะครับก็คือถ้าสมมุติว่าอ้อย แตกกอไม่เยอะ นะครับเขาก็จะไม่เบียด กันเท่าไหร่พอแตกกอเยอะเนี่ยผมคิดว่า มันก็ต่างต้นต่างก็จะเบียดก็คือเอาตัวรอดนะครับพุ่งไปหาแสงแดดนะครับ ก็เลยทำให้แต่ละต้นเนี่ยมันแยกย้าย นะครับเอ็นเอียงแยกย้ายหาแดด หาอาหารหาแดด นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูอยู่ เดี๋ยวนะครับให้ดู นะครับ เนี่ยให้ดูที่โคนนะครับ กอนี้นะครับเนี่ยคือต้นแม่ นะครับต้นแม่เนี่ยเล็กนิดเดียวเนี่ยครับเนี่ย ต้นแม่ต้นนี้นะครับ ต้นแม่ต้นนี้แต่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ต้นแม่ต้นเดียว แต่ว่ามัน แตกหน่อขึ้นมาเยอะนะครับ ซึ่งหน่อที่แตกมานะครับที่มันขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับคือมันจะแตกมาจากเง่าของต้นแม่ทั้งนั้นเลยนะครับในแต่ละต้นเนี่ย ก็เลยทำให้โคนก็เล็กนิดเดียวนะครับโคนมันไปรวมเล็กอยู่นิดเดียว ขึ้นมาจากเง่าเดียวทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็บานออกนะครับบานออก ไอ้นี้ต้นแม่ต้นเดียวก็ ต้นลูกมันขึ้นมาก็10กว่าเกือบ20นะครับก็ทำให้มันแย่งกันนะขึ้นกันที่โคน คือที่ผมสังเกตดูเนี่ย อ้อยนี้อ้อยสุพรรณหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกับพันธุ์สายน้ำผึ้งปักใต้นะครับ สายน้ำผึ้งปักใต้หน่ออ้อยที่ขึ้นมาเนี่ยจะคล้ายๆกับหน่อไม้ก็คือ เขาออกจากง่าวแม่แล้วก็เขาจะออกข้างนะครับออกข้างออกข้างคล้ายๆหน่อไม้ที่ว่ามันแทง ออกข้าง นะครับก็ทำให้โคนที่โคนของอ้อยสายน้ำผึ้งจะไม่เล็กแบบนี้นะครับคือโคนเขาจะใหญ่เพราะว่า แต่ละหน่อของสายน้ำผึ้งมันจะออกข้าง แทงลงใต้ดินแล้วก็ขึ้น นะครับคือขึ้นมาข้างบน แต่อ้อยสุพรรณหนึ่งเนี่ย พอแตกจากเง่าของแม่นะครับจากต้นแม่มันก็ขึ้นคือขึ้นข้างบนเลยคือขึ้นมาตรงๆเลยนะครับแล้วก็มาเอียงมาเฉียง นะครับ อยู่แบบนี้ นะก็ทำให้ส่วนข้างล่างเนี่ยนะครับส่วนข้างล่างคือส่วนโคนเนี่ย ต้นอ้อยมันเบียดกัน นะครับแล้วก็พอมาข้างบนก็ มันก็เลยแยก เฉียงออกเฉียงออกเฉียงออกในแต่ละต้นนะครับนี่ในแต่ละต้นมันก็จะเฉียงออก นะครับ ก็ต่อไปเนี่ยพอขึ้นสูงก็ทำให้หนักยอดหนักปลายนะครับ หนักยอดหนักปลายแล้วก็ลำเขาหนักด้วย นี่นะครับก็ ทีนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ไอ้ฐานรากเขาแน่นขนาดไหนนะครับ เราไม่รู้ว่าฐานรากแน่นขนาดไหนเพราะว่า สายพันธุ์สุพรรณบุรีเนี่ยก็เรื่องฐานรากนี่ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ก็อนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่า วิธีที่แก้นะครับวิธีทำ สำหรับคนที่จะปลูกใหม่นะครับ ทางที่ดีผมคิดว่านะครับวิธีที่จะทำไม่ให้อ้อยล้มเนี่ยนะครับ ก็คือ1ท่านก็ ปลูกลึกนิดหนึ่งนะครับขุดหลุมปลูกลึกๆนิดหนึ่ง แล้วก็2นะครับ การที่เราจะกลบโคนเนี่ยนะครับจะกลบโคนอ้อยนะผมคิดว่าก็คือต้องให้อ้อยเนี่ยมันโตสักหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยกลบ แรกๆก็กลบไปนิดหน่อยก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเราจะกลบครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยก็คือรอให้อ้อย โตหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะเอาดิน คือให้อ้อยมันต้นโตก่อน นะครับ แล้วเราค่อยถมดินทีหลังนะครับเพื่อให้รากมันยึดให้ดินมันยึดติดกับราก นะครับจะได้ช่วย เรื่อง อ้อยล้มได้นะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ ผมก็พยายามโยกดูนะครับในแต่ละต้นในแต่ละกอนะครับ ก็บางต้นเนี่ยเขาจะโยก นะครับเพราะว่าผมคิดว่าฐานรากข้างล่าง มันน่าจะแน่นเกินแล้วก็ ที่โคนสุดของอ้อยเนี่ยมันน่าจะเล็กนะครับแล้วก็ลำเข้ามาใหญ่ข้างบน แต่ฐานรากจริงๆผมคิดว่าน่าจะเล็กนะครับที่โคนอ้อยนะครับเพราะว่าเนี่ยดูที่การมันขึ้นมาเนี่ยมันเบียดกันนะครับ เพราะว่ามัน ยังไงครับคือมันเป็นอ้อยที่ว่าแตกกอเยอะนะครับพอแตกกอเยอะที่โคนมันก็ต้องเบียดกัน นะครับ ถ้าอ้อยบางสายพันธุ์ มันก็จะแตกมาจากหน่อพี่หน่อแม่ หน่อพี่แต่ไอ้พันธุ์เนี้ยครับมันแตกมาจาก ต้นแม่อย่างเดียวเลย มันแตกมาจากเง่าจากต้นแม่ของมันจากจุดจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ มาเบียดกัน แล้วก็แต่ละต้นก็เลย นะครับเยื้องโน่นเยื้องนี่เฉียงโน่นเฉียงนี่นะครับ อันนี้ที่ผมพูดก็คือเรื่องอนาคตนะครับยังไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนแต่ว่าเท่าที่สังเกตนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น นะครับเท่าที่สังเกตเนี่ย นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเอ็นเอียงที่จะล้มได้นะครับถ้าเรา ไม่ได้กลบโคนให้ดีแล้วก็ ปลูก ตื้นเกินไปนะครับผมคิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะครับพออ้อยเขาโตนะครับ เพราะว่าอ้อยมีน้ำหนักมากเนี่ยก็ นะครับก็ธรรมดานะครับถ้าอ้อยมีน้ำหนักมากเนี่ยก็คือมันจะล้มง่ายแล้วก็เอ็นง่ายนะครับไม่เหมือนกับอ้อยที่ว่า ลำเขาไม่หนักนะครับ ครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆผมก็อัปเดตให้ดูแล้วก็ถ่ายให้ดูก็คือ คำนวณเอา คิดเอาสังเกตเอา นะครับว่ามันน่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับอัปเดตกันแค่นี้กับอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ